เตี๋ยวเรือนอนัวนะครับ คงหนีไม่พ้นกับก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์กลับบ้านนะ ร้านอาหารที่เราแนะนำเพราะว่าสนามแม็กก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เรามาดูอาหารก่อน signature <laughs> นี่คือกะเพราหมูสามชั้น ซึ่งไม่เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวเลย อะไรวะเกาเหลาอ่ะ
ก็คือได้รสชาติของแบบตามสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรืออาชอบมากรสชาตินี้คือดีมาก
เออนัวกว่าถามหน่อยไอ้ที่อาร์ตหาร้านเนี่ยอาร์ตใช้วิธีไหนหามา
Google Map เพราะบางทีร้าน Google Map มันซ่อนอยู่เยอะนะ
วันนี้อยู่กับพี่อาร์ตสองคน อีกคนหนึ่งหาอีกแล้ว
แล้ว
เดี๋ยววันนี้ให้อาร์ตพาทัวร์แล้วกันว่าน็อกไม่มีข้อมูลเลยวะ
เนี่ยมันเคยไปกินก่อนครั้งหนึ่งแล้วมันก็บอกว่าร้านนี้อร่อยแล้วมันก็พาไปกินแต่ว่าตอนที่พาไปกินน้องไม่ได้มา
คือเรายังไม่เคยไปถ่ายใช่ไหมรายการอะ
อย่างทีแรกคิดว่าจะถ่ายพร้อมกันแต่ไปกินเลยดีกว่าไม่รอแล้ว
รอนานเกินไป
<laughs> มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามันจะมีข้าวด้วย
แต่เดี๋ยวทำ mission ให้อาร์ตพาไปแล้วกันเราไม่บอกโลแล้วกันนะอาร์ตเป็นคนให้ข้อมูลแล้วกัน แล้วก็พาไปกินกาแฟต่อทุกเทปเนี่ยน็อกกับโน้ตอาจจะหาข้อมูลแล้วก็เรื่องขับรถพาไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็ลองเป็นอาร์ตบ้างอยู่พัทยามาเกือบปีละก็ลองเป็นคนพัทยาหนึ่งวันเลยไป เตี๋ยวเรือนอนัวนะครับ คงหนีไม่พ้นกับก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์กลับบ้านนะ ร้านอาหารที่เราแนะนำเพราะว่าสนามแม็กก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละก็คงหนีไม่พ้นหรอก เราจะขับไปกินพญาใต้ก็ใช่กันไรอยู่สัตหีบก็ใช่กันไรอยู่ปะ เดี๋ยวลงไปดู ก๋วยเตี๋ยวเรือนอนัวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือที่จริงใจนี่สโลแกนเขาบอกไว้อย่างนั้นครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูอาหารก่อน signature <laughs> นี่คือกะเพราหมูสามชั้นซึ่งไม่เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวเลย
นี่เตี๋ยวหน้านี่
อ๋อ
มันเด็ดคนละหน้า
เด็กคนละหน้า
ผมเอาข้าวหมูสามชั้นทอดคั่วพริกเกลือครับเกาเหลาน้ำตกเนื้อครับ
มาม่าหมูตุ๋นหมูสะเต๊ะครับ มาแล้วครับผมเดี๋ยวของน้องชิมก่อนแล้วกันนะจะลองแบบว่าไม่ต้องปรุงดูก่อน
ไม่ปรุง เตรียมกันได้หนึ่งแล้ว แตกต่าง
จะไม่ปรุงก็ได้รู้ว่า ร้านนี้โดดไปทางไหนหนึ่งเลยมะนาวสองก็คือความเข้มข้นของตัวหมูตุ๋นอร่อยแซ่บต้องปรุงต่อเพราะว่าความเผ็ดไม่มี อันนี้เป็นอะไรวะเกาเหลาอ่ะ
ก็คือได้รสชาติของแบบตามสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรืออาชอบมากรสชาตินี้คือดีมาก
เออนัวกว่า signature หน่อยดิ
แต่ที่ผมให้คุณกินก่อนให้คุณชิมก่อน ข้าวหมูสามชั้นทอดพริกเกลือ
เอาหมูสามชั้น พัดหอมว่ะมันล้วนๆเลยเออได้อยู่ว่ะหมูสต๊อก
ต้องมันอร่อยจริง
หมูสเต๊ะนั่นแหละครับ หมูแบบแปลกกว่าชาวบ้านว่ะมีความหอมมากๆเลยเอาจริงๆนะ คุณภาพพรีเมียมจริงว่ะอันเนี้ยอร่อยจริงแปลกกว่าชาวบ้านว่ะมีความหอมมากๆเลยคุณภาพพรีเมียมจริงว่ะ เท่าไหร่พี่อาร์ต
279 บาท เรามองว่ามาอร่อยเพราะว่าเราอยากพาน้องมาลองชิมไงพาน้องมากินแล้ว ถ้ารอ3คนก็อย่างที่บอกว่าคงอีกนาน
พวกเนื้อหมูเนี่ยไม่ต้องพูดถึงรสชาตินะพูดถึงวัตถุดิบพรีเมียมของจริง
ถ้าแบบนี้สิเรียกของปลอม
หมูหมูหมู น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่า
ลองมาชิมดูว่าความพรีเมียมเป็นประมาณไหนก็คือเอาง่ายๆแหละถ้าสมมติว่าทุกร้านพยายามที่จะเลือกใช้ของสดของดีก็ทำให้รสชาติมันดีขึ้นมาด้วยนะประมาณนั้นไปเดี๋ยว mission ของพี่อาร์ตก็คือหาร้านกาแฟต่อ ร้านที่จะไปชื่อเลโชนะครับจุดเด่นของร้านนี้ก็คือจอดรถเตี้ยได้นะไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าอาร์ตเอารถมาวันนี้ต้องหาร้านกาแฟที่รถเตี้ยเข้าได้แล้วก็ร้านข้าวเหมือนกันจอดข้างถนนเลยไม่ต้องเข้าซอยเหมือนตอนคลิปนั้นละ
อืม
โอ้ยโอ้ยมองว่ายังไงครับกับลิ้นคาร์บอนนี่
กินที่มึงไม่มาไง
ใช่ให้มาดีถือว่าอยู่โซนฝั่งนาเกลือแล้วโซนเหนือเดินทางไปประมาณ11 นาที3 กิโลหรือว่าตอนนี้พัทยาเนี่ยรถติดนะไม่ต่างอะไรกับกรุงเทพเลยเสาร์อาทิตย์ใครที่เดินทางก็วางแผนดีๆแล้วกันนะครับ คือร้านมันอาจจะมีที่จอดรถก็ได้นะ
ลึกลับแบบนั้นเนี่ยข้ามปราสาทสัจธรรมเลย
นี่คือความคับแคบของถนนครับเฮ้ ฮัลโหล
ดีเลยอะขาวจั๊วขาวจั๊ว
เข้ามาในซอยเหรอ
อืมไปต่อข้างใน
ไอคนหาร้านกาแฟเอารถเตี้ยๆมาจอดแต่แค่ว่าทางเข้าอาจจะลึกลับจริงร้านนี้ชื่อร้านว่าเลโชนะครับอยู่ตรงข้ามกับปราสาทสัจธรรมใครที่ไม่เคยมาปราสาทสัจธรรมก็ลอง search ดูนะมันเป็นเหมือนปราสาทศิลปะที่น่าจะเก็บไว้นะนักท่องเที่ยวมาเยอะนะตรงเนี้ยหิวแล้วบ่ายๆมานี่ต้องการคาเฟอีน
เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานครับ
ผมเอาคาปูชิโน่ครับนะครับระหว่างรอกาแฟให้ข้อมูลนิดนึงไอ้ร้านเนี่ยมันชื่อว่าร้าน Ratio Coffee Experience พัทยาไอ้คำว่า Experience พัทยาเนี่ยก็น่าติดตามนะพอเราเดินเข้ามาก็จะเห็นเรื่องมันจะมีบาร์ชื่อว่า Experience Bar มาทำอะไรได้บ้างนะก็เลยอ่านข้อมูลแล้วก็ถามกับพนักงานมันคือการแบบว่าหรือวัตถุดิบให้เลือกแล้วก็เอามาชงเป็นเมนูต่างๆก็คือมีพี่ๆเขาช่วยชงให้เป็นเมนูแล้วก็ตั้งชื่อเมนูถือว่าร้านสวยมากนะที่อาร์ตพามา
อ่า เออร้านสวย
นี่ถามหน่อยไอ้ที่อาร์ตหาร้านเนี่ยอาร์ตใช้วิธีไหนหามา
Google Map จะไม่ค่อยหาตามพวกแอปตามที่เขารีวิวอยู่แล้ว
เออ
เขารู้สึกว่าคนเคยไปแล้วคนก็รีวิวเราก็รู้แล้วเป็นแบบนี้แต่แบบจะพยายามหาตาม Google Map เพราะบางทีร้าน Google Map มันซ่อนอยู่เยอะนะหรือบางทีเราก็แบบว่าไปตามสถานที่เราก็เห็นผ่านตาเราค่อยกลับมาซ้ำอะไรอย่างงี้
เออ <coughs>
ครับ โหสวยเลยอะไม่ถ่ายรูปไม่ได้ขอถ่ายรูปก่อนสโลแกนเขาดีมาก Crafted with care serve your one coffee ratio อารมณ์แบบประมาณว่าสร้างสรรค์ทุกอย่างด้วยความใส่ใจอะในอัตราส่วนของคุณเองอะไรประมาณนี้เขาตั้งชื่อว่า ratio
ของน็อกสั่งมาเนี่ย
ขอชิมก่อน
ชื่อเป็นคาปูชิโน่เป็นปกตินะเขาให้การ์ดมาด้วยก็คือเมล็ดจากประเทศบราซิลนะของเนาะผ่านการคั่วแบบ medium to dark คั่วกลางไปเข้ม
เชิญครับ ครับ ของผม light to medium น่าจะเป็นพวกกลางเมล็ดกาแฟไทยนะเนี่ย
กลาง
เป็นรสชาติที่อร่อย
ไม่หวานเลยมันอย่างเดียวเลยว่ะมันนมแล้วก็มีกลิ่นหอมความขม
อืม
ขมปลายเวลาเขาเรียกว่าขมปลายคือพอมันแบบเป็นคั่วเข้มอ่ะคือมันจะปลายลิ้นแบบมีความแบบกลิ่นไหม้อยู่พูดถึงการออกแบบไหนๆแล้วก็เป็นแบบ production design แล้วเพราะว่าเขาออกแบบแพ็กเกจสวยเริ่มจากโลโก้เลยดูดิ
เป็นการออกแบบที่ดีเลย
Ratio Coffee Experience นะ
เป็นอัตราส่วนที่ดีเหมือนกัน
แล้วก็ mood การตกแต่งร้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแนวเกาหลีถ้าพูดถึงงาน interior เนี่ยอาร์ตน่าจะมีประสบการณ์เยอะเฮ้ยเขาใช้วัสดุอะไรวิวอาร์ตเนี่ย
โต๊ะวัสดุโต๊ะเนี่ยเป็นลามิเนตลายไม้
ลามิเนตลายไม้เหรอ
รหัส54321
แต่ mood เขาตกแต่งเป็นโทนแบบไม้ๆ
แต่ชอบเป็นบูดดี้
แล้วก็แบบมีประมาณ
แต่เอาจริงๆเป็นการตกแต่งที่เพลินมากเลยนะคือมองมุมไหนก็เพลิน
ใช่
อยากให้ทุกคนมาลองนะเพราะว่ามันเพลินจริงบางเดี๋ยวรอบหน้าจะมาซ้ำกันต้องรอให้ครบองค์ประชุมก่อนนะเดี๋ยวก็หาว่าไม่สร้างประสบการณ์ด้วยกันอีก
เรียบร้อยครับวันนี้ถือว่าพาพี่อาร์ตมาทำ mission ก็ใครที่มาก็แนะนำนะครับรับรองว่ารอบหน้าเราน่าจะมาซ้ำแน่นอนกับร้านนี้พอไปกับสนามไปทำงานแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่เกาหลีหน่อยมันทำอะไรบ้างไป
กัน ทำงานดีกว่า
เช้านี้ที่กรุงโซลครับก็ไปเตะเตร่มาครับเปลี่ยนจากบรรยากาศวิ่งริมหาดมาเป็นวิ่งบนสะพานข้ามแม่น้ำฮันแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ขวามือคือ Parliament ก็คือรัฐสภาของประเทศเกาหลีใต้ ด้านหลังเนี่ยถ้าคุณอยู่บนยอดเนินเนี่ยก็เหมือนเราข้ามมาจากจุดที่มันใกล้ๆกับโซลทาวเวอร์นะครับแต่มันใกล้ในแผนที่แต่มันก็ไกลในความเป็นจริงมากนะแค่ลำพังเดินข้ามสะพานเนี่ยข้ามแม่น้ำฮันเนี่ยเพื่อที่จะอยากดูเส้นทางเราจะวิ่งกลับไปที่โรงแรมนะแค่ลำพังอยู่บนสะพานเนี่ยมากิโลนึงแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงฝั่งเลยครับคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศครับให้ดู คือบรรยากาศเกาหลีดูใบไม้ร่วงครับทุกคนนี่เราอยู่ใน park นะครับคือเราเดินข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำฮันนะครับแต่จะให้ดูความ colorful ของใบไม้แม่นี่คือต้นเมเปิลนะครับ แต่เป็นเมเปิลที่แบบ ใบไม้เปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีนี้ละเขาบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วยังเขียวขจีอยู่เลยนะจ๊ะออกทางไหนล่ะทีนี้
ก็อย่าลืมนะมวย3ยกชกทุกวันที่แม็กมวยไทยสเตเดียม
ทำไมต้องเปลี่ยน character ด้วยเมื่อกี้มึงเป็นบูมทลิตอยู่เลยตอนนี้มึงจะเป็นใครเนี่ยเป็นแจ๊สประสิทธิ์แล้ว
ก็เนี่ยพูดให้เป็นสโลแกนไง ใช่พูด เป็น น็อกเอาท์แล้วเป็นน็อกเอาท์แล้ว
เฮ้ย
เอา
น็อกเอาท์ของแม็กซ์มวยไทยแล้วใครที่ผ่านมาทางแม็กซ์มวยไทยก็อย่าลืมแวะก่อนที่จะกลับบ้านนะทุกอาทิตย์ ส่วนมากเขาก็จะมาทุกเสาร์อาทิตย์นะอันนี้คนที่ดูคลิปเราอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ เวลานี้ก็เวลากลับบ้านได้พอดีนะเอาจริง 2 ทุ่ม
ใช่
3 ทุ่ม
ซ้อมก่อนมาซ้อมก่อนมาซ้อมคือเราซ้อมทำงานคนดูก็มาซ้อมดูเพื่อเราจะกลับมาถ่ายทอดสด
ซ้อมก่อน ใช่
นะครับ
หลังจากกลับมาก็คงยังมีอีเวนต์อีกเยอะที่จะได้สนุกกันแถวเนี่ยหน้าสนามแม็กมวยไทย
อ่า
จ้าบเลยจ้าบเลยใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบที่พวกเราใส่ไม่ว่าจะเป็นลายไหนสีไหนนี่คือ Max มวยไทยช็อปแค่ปักหมุดมา Max มวยไทยก็สั่งซื้อได้ออนไลน์ก็ได้แหละที่ผ่านทุกช่องทางโซเชียลหลักๆก็
ใช่
แฟนเพจแล้วกันแอดมินตอบไว
เขาขายใช่ไหมออนไลน์
เขาขาย
ขายแยกย้าย
เจอกันบ๊ายบายละ
ได้
เดินทาง
อาทิตย์หน้าไปกินเหล้ากันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บอกว่าทีม
หาเราใหม่
We reach the sky. Max Muay Thai, we reach the sky.